สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวกนกพิแซ่โครหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ศูนย์สองศูนย์หก ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมรพัฒน์ศรีชัมพันธ์นะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สองหนึ่งเก้าสาม ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวศิวสุดาสาโรจน์รหัส หกสี่ศูนย์สามสองศูนย์สี่ ค่ะ ตอนนี้เราสามคนนะคะ ก็อยู่บริษัท True Digital Park ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมาดูสิ่งที่น่าว้าวห้าว้าวกันค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาดูว้าวแรกกันนะคะ ก็คือหุ่นยนต์นะคะ ตรวจจับอุณหภูมินะคะ แล้วก็ใครไม่ใส่แมสนะคะ ก็จะขึ้นค่ะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ ก็จะมีหุ่นยนต์คอยต้อนรับเราอยู่ข้างหน้าค่ะ ใช้แทนพนักงานนะคะ เป็นอะไรที่น่าว้าวมากๆเลยค่ะ
ทุกคนคะอยากให้ทุกคนเห็นอันนี้นะคะก็คือระบบอัลตราซาวด์ทางไกลอัจฉริยะค่ะ ที่เพียงแค่นอนลงไปในตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ผลอัลตราซาวด์ออกมาเป็นดังรูปตรงนี้เลยนะคะ แล้วเรา มันอัจฉริยะมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนเราไม่ต้องไปไกลถึงโรงพยาบาลแต่เราสามารถทำด้วยทางไกลแล้วก็สามารถได้ผลอัลตราซาวด์ออกมาแล้วค่ะ
หลายคนสงสัยนะคะว่าสองคนนี้กำลังทำอะไร แล้วกระจกบานนี้คืออะไร ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา present ค่ะ เดินเข้ามาค่ะ นี่คือกระจกเพื่อสุขภาพหรือว่ากระจกอัจฉริยะนะคะ ที่มันจะเป็นกระจกที่เป็น Health at Home ค่ะ ที่สามารถจะบอกทั้งวินาที แล้วก็ระดับความแม่นยำของการออกกำลังกายทำให้เราได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนด้วยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ ทุกบ้านควรมีค่ะ
เรามารู้จักกับรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ พร้อมเครื่องมือแพทย์อัจฉริยะค่ะ ที่มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ สามารถตรวจคลื่นหัวใจนะคะ แล้วก็มีเปลนอนนะคะ แล้วก็มีถังออกซิเจนนะคะ ดีกว่ารถ ambulance ทั่วไปค่ะ เพราะว่าเป็นระบบดิจิตอลนะคะ อัจฉริยะด้วยค่ะ
ต่อมานะคะเราก็มาพบกับสิ่งที่น่าว้าวเป็นอันดับที่สี่นะคะ ซึ่งคือเซเว่น
ดิจิตอลค่ะ
ค่ะ คือการทำงานของป้ายราคาในนี้ ซึ่งทำให้พวกเราสามคนเนี่ยประหลาดใจก็คือว่าเขาใช้ป้ายราคาที่เป็นแบบว่าดิจิตอลค่ะ ซึ่งเขาก็จะใช้พนักงานเนี่ยในการเป็นเครื่องสแกนนะคะ สแกนเข้าไปอย่างนี้เราก็จะสามารถมีภาพราคาขึ้นมายังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็คือว้าวที่พาค่ะว้าวสิ่งสุดว้าวสิ่งสุดท้ายของที่ทรูดิจิตอลพาร์คนะคะ ก็คือโซนของกินนะคะ ที่มีของกินให้ทุกคนนะคะ ได้เลือกมากมายและหลายอย่างมากๆค่ะอย่างกับเราอยู่สถานที่ห้างนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ทำงานที่นี่หรือคนที่มาเที่ยวก็มีหลายอย่างให้ทุกคนได้เลือกกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขนมเป็นทั้งอาหารหรือว่าเป็นทั้งของหวานต่างๆนานานะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
Wow!